อ้าวกินข้าวกันเด้อพี่น้อง
ปูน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 แล้วนะ
กินข้าวกันนะคะ
ปูนแล้วเด้
กินข้าวอ่ะเห็นพอตัวเก่าอ่ะพอตัวเก่าพูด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 
อ
อืม
อะไรนะ
อืม
อะไรนะ เห็นไหมเนี่ย ออกไปทั่วโลกเลยนะผมขาวๆออกไปทั่วโลกเลยนะ
อืมตัวแข็งอ่ะ
ขาวเหรอ ฮะ ผมขาวเหรอ ขาวไหมคะ
อืม
อืม อืม อืมเอา ขาวก็อดเอากัน กินข้าวแล้วพี่น้องข้าวแรงนะคะ มามา กินข้าว หิวแล้ว อืม กินข้าวได้พี่น้องผักบุ้งเก็บมาหลายวันละ ผักบุ้งเก็บมาหลายวันละ ไม่ได้ซื้อหรอกพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเก็บอีกฝนกำลังตกเดี๋ยวไปเก็บอีก หมดจะไวจัง ยังไม่ถึงกลางคืนเลย ข่าวไหนมา อืม อืม กินข้าวก่อนแล้วจะฉีด แป๊บเดียวมาลุบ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 มีขนมวางไม่ได้เลยอ่ะ
น้องเนี่ย
ขนมยางกล้วยเชื่อมวางอยู่เนี่ยกินกับบ่กินน่ะ มดมาขึ้นลุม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 ดีนะมาเป้าคนอ่ะมันบอกคบคนอ่ะ นั่ง กกงกมดขึ้นลุมลุมกับพอเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย มาหันมดกะ นั่งอยู่เนี่ยมาหันมดกะ อืมเห็นไหมเห็นไหมอืมอืมอืม
หมดหน่อย
แสดงว่ามันอยู่เนี่ย มดตัวน้อยเนี่ย มดดำไต่ไวๆน่ะมันจะเข้าหูอ่ะ ปลาบ่วงตัวนี้กินได้สองวันละ
ไอ้ ที่ยาคาเบอร์คำว่า
หืม
ไอ้เอไอ้
หืม
เอาโอ้ ก็แปลก เราไง
หืม
ไอ้เนี่ย ตอนนั้นไอ้เนี่ยไม่เลย
กินผักบุ้ง กินหลายๆกินเยอะๆ อีแม่กินข้าวเยอะเอออีแม่กินข้าวหลายเออ เป็นกะละมังคุณอะ จะเชื่อก่อน กินเป็นกะละมังนี่จะเชื่อก่อน หืม ขนมเส้นครึ่งกิโล ขนมเส้นครึ่งกิโล
เห็นยังหน่อยก็ว่าทำได้มันอยู่ก็กลางอ่ะ
มาถามหนูหนูไปหูเรื่อง
อืม
หนูก็อยู่กับยาย หนูไม่รู้ อยากรู้อย่าพาไปดู เคาะป่องอยู่ นังหน่อยนังหน่อยอยู่ก็อยู่นี่เคาะป่องนี่ หลงรักไก่เติ้งหา <laughs> ฮะ นังหน่อยนังหน่อยอยู่ก็นี่หลงรักไก่เติ้งหาหมดแรงกันมาเข้าฝันนี่ เข้าฝันเข้าฝัน ข้าวนะคะคุณแม่เพิ่มพลัง เพิ่มพลังเพิ่มพลัง แกงผักกาดก็เหลือจะมะอย่างเก่า แกงผักกาดก็เหลืออะมะอย่างเก่า อืม มา ข้าวเหนียวเหลือสองคำกินข้าวเหนียวให้เสียงเนี่ย ว้าย หลาน เหลือสองคำอ่ะลืมอ่ะ กินได้ ข้าวนึ่งข้าวนึ่ง
เนี่ย
สองคำอ่ะ ลืมเลยอ่ะหนูว่าเนี่ย เสียดายเสียดาย
ข้าว
ข้าวนึ่งข้าวนึ่ง เหลือสองคำกินมาหมดอ่ะ บูดแล้ว เสียดาย เสียดายนะคะ เตรียมยัง กินปลามันได้จ้ะ เดี๋ยวก่อนนะ
ตามได้ก็เป็นได้
เออ ปลามันได้ เดี๋ยวเอาน้ำมาล้างมือ ล้างมือล้างมือเอาแล้วมาละกับไปมาละกับไปพี่น้อง